ยังเด้อสาวตุกนี่ นี่บ่นี่เจ้าบ่เฮ็ดอีกนี่
เออก็ยังว่าตอนนี้แหละยังเข้าเลยยังฮู้
นี่ นี่ตัวนี้นี่สำคัญเลยนี่เพราะว่าห้องนอนเจ้านี่
กับเบาตะกับอันเพิ่นบอกว่าให้อันหาไม้อันนี้ก็ไม้นี่นะแผงโซลาร์เซลล์ตัวมันน่ะนะฮะ
โดยนี่ โดยนี่บ่อนนี่ก็สำคัญนี่เจ้าต้องอัดได้นี่ นี่มีปล่องคือกันนี่โจรขึ้นได้เอ้นี่ยามเฮาบ่อยู่ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนมาพ้อกับสาวบุญมาบ้านเฮาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมาพ้อกับสาวบุญมื้อนี้พี่น้องเอ้ยอ้าบ่ได้มาเฮือนสาวตุ๊กแต่ดนหิวธงหยังเด้นะ
ถุงปลาสบุนเลยทางปลาก่อน้
โอ สบายดีเด้อสาวตุ๊ก
โดยสบายดี
ป้าตั้ง
ตายแล้ว
อาป่ามาแต่ไสเนาะคือตาย
ซื้อมาตลาดนัด
โอ้มันฮ้อน
ซื้อมา
อ้าบ่ได้มาก็แต่เจ้าขึ้นเฮือนบ่ได้พ้อกันสาวตุ๊กเอ้ย
อยู่เฮากะ
โดย โดย
ไปประมาณคือเก่าแหละ
อ๋อตายปลายังอะนะ
ปลาคอปลาคอนะ
อ๋อเท่าไดอะนะ
สาวพัน
จักโต
สี่ตัว
โอ้สี่โตสาวพัน
โดยซื้อตลาดนัดเด้
มาแต่ตลาดนัดบ่
โดยตลาดนัดอันอันบ้านนี้ก็ไปบ่เด้พอกินแล้ว
โอ้บ่หะเบิ่งกัน โอ้สี่โตพี่น้องอะน่ะเพิ่นมาแต่ตลาดสาวตุ๊กเพิ่นเนาะโดย
โดย
อ่ะสบายดีเด้อ
โดย
โดยเมื่อกี้นี่เพิ่นอันเอาปลาไว้เนาะซื้อปลามาแต่ตลาดโอ
มาแต่ตลาดนัดโดยว่าไป้ ลองไปเบิ่งบ่เคยไปจักเทื่อตลาดนัด
บ่ตลาดนัดอยู่ไส
พอชิมบอกเขาเอิ้น
ทางใดโพนสิม
ณภาควันถาดไปนี่พอชิมบอก
โอ้เจ้าได้บ่เคยไปจักเทื่อ
เขาเปิดแต่วันพุธ
อ้า
หากมีผู้อันอยู่หันใหม่ไปซื้อมัดไม้มันนี่แหละพอดีเพิ่นชวนมาไปบ่ไปตลาดมานะ
โอ้ โดย อืมก็เลยไปตลาดพอได้ปลาสี่โตสามพัน
ตลาดนัด เพิ่นบอก ทั้งป้าทั้งเครื่องให้ลูกมันนั่นแหละเด้
เอ อซื้อเสื้อให้ลูกบ่
โดยคนละสุดละสุดเกิบให้น้องไอ้น้อยเพิ่นไปโรงเรียนแน่
อ๋อโดย
เพราะว่าเพิ่นก็
อา ก็แต่มื้อล้างถ้วยข้อยบ่ได้มาเรือนเจ้า มายามใดบ่เห็นจักเทื่อมื้อขึ้นเรือนก็คาเวียก
บางเทื่อก็ไปอยากได้ไม้แล้วตอกมาปลุกอันอันไปตัดไม้แน่ไปค้นเอาไม้แน่
ผลไม้อยู่ไส
ไม้อยู่ในเมืองผมเม็ดไม้ทอน้ไม้ซีน
โอ สิมาปลูกหยัง
เพื่อนไผ
โอ้สิเฮ็ดกระต๊อบน้อยออกเฮ็ดพอได้บ่อนดังไฟเนาะ
เด้อ เขาอยากดังไฟอยู่ทางนอกเอาเพราะว่าอยู่ในระยะมันดำ
อ๋อ
สิดังข้างนอกเอา
มันหยังคือว่าล็อกกุญแจคนอยู่เรือนอยู่กะนี่
ออกไปแต่กับผมไอโซเพิ่นไปแล้วก็ไปส่งไอโซแล้วก็ไปเปลี่ยนนิ้วรถ
อ๋อ
นิ้วมันหักอันนึง
โดย
ก็เลยไปเปลี่ยน
น้องโชคยังบ่ทันมาแต่โรงเรียนบ่
ยังจักหน่อยเพราะว่ายังบ่ฮอดโมงไปหาเพิ่นแวะหาเพิ่นกินนี่เพราะว่ายังบ่เลิก
อืมมานอนน่ะบ่เจ้ามานอนเรือนนี่
ก็บ่ได้นอนนอนก็บ่ได้นอนดอกเวลานอนอยู่กับตู้พู้น
อ้าวเจ้านอนอยู่ไสซะ อ้าว
น้องน้องเพิ่นนอนแล้วก็ใส่กระแจห้องกระแจทางนอกเมียน
อ้าว เป็นหยังคือบ่นอนกระต๊อบน้อย อ๋อ
อยู่นำรถเด้
อ๋อ รถก็ซื้อแนวมาล็อกตีนมันไว้ก็ได้
เราก็บ่บ่อันนั้น
เออ
มันก็บ่อุ่นใจคันเราได้นอนก็เขาเอาผ้าตั้งกวมเลยเวลาเรานะเราก็ได้ยินเด้ผ้าตั้งกวมมันก็จิกๆใส่โซ่แน่แล้วก็เราได้ยินแน่เขาเขาก็แคบกันยังไงเราเข้าไปในมันบ่ได้ยินเด้เงียบ
อืม โดย อา โดย โดย ทางน้องๆเฮ็ดหยังเด้
มันมิด
สบายดีเด้อเด็กน้อยมาทางนี้
สวัสดีไหมลูกลูกผลผล ถูยาลูก
สบายดีแม่น้องลิน อันน้องหล่าน้อย
กิน
โดย กินหยังอะน่ะ กินข้าวแซ่บบ่
บอกไหมลูก ไว้
ว้ายลูกบ่เอามันเปื้อนแล้วบ่เอา เออเพิ่นพากันกินข้าวหลุดซ้ำเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
จะทิมเด้อเกิบนะ
อาพู้หันไปทางลูกชายพู้นั่งอยู่พู้ โอ้มาแต่ดนแล้วบ่น้อ
มาแต่เช้าพู้น
โอ้ โดยทางน้องพามีพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาก็มาพี่แหละ
มีหยังยังไม่รู้ไม่เลย
เมื่อวานนี่ก็ไปพู้นบักไกลพี่น้องเอ้ย
ไปอยู่กับตาหลุดไป
เมื่อยไปทางไกลเนาะ แม่นหยังอันนั้นแม่นหยังถุงยางน่ะสตุก โอ
ไข่มดแดง้
ไข่มดแดง ซื้อเท่าใดอันนี้
หาสิ
ป๊า เอ้ย เช้าขึ้นบ่ดูหะ คืองามแท้อันนี้
เพราะว่าเขาเช็ดมือให้แม่เพิ่นตู้เพิ่นอยากได้เด้อก็เลยอยากตากแห้งเพิ่นเพิ่นอยากได้
โอ้ เพิ่นใส่แป้งบ่หม้องๆอันนี้
ใส่แป้งเฮาเฮ็ดเฮาบ่ใส่แป้งเฮาไล่ออกธรรม้
โอ
ชาติมันงามมันใส่แป้งมันอยากแงะ
อันนี้เพิ่นเอาแป้ง คันใส่แป้งบัดเราเฮ็ดกินเราก็ต้องล้างแหน่เนาะมันดินแป้ง
ล้างซะก่อนเครื่องใหม่เครื่องใส่กระถุงมันแยะได้มันอยากแงะกินก็บ่แซ่บ
อืม โอ้ยเข้าเรื่องเลยเนาะพี่น้อง สิถามเพิ่นซะก่อนเห็นแต่ในคลิปผู้นั้นผู้นี้ว่าโจรขึ้นบ้านขึ้นเรือนว่าซะแม่นดีบ่
ผล มันเปื้อน โดย ขึ้นก่อนขึ้นเฮือนสองมื้อ
ขึ้นแต่ทันได้ขึ้นเรือนพู้น
บ่แบบว่าขึ้นเฮือนแล้วก็สองมื้อแล้วก็พอดีเพิ่นปีนเข้าทางข้างพู้น
อ๋อ ขึ้นกลางคืนหรือกลางวันอันนี้
กลางเว็นประมาณสองโมงปลายสามโมงยังประมาณนั้นแหละ
คนไปไสเบิดอะนะ
ข้อยไปเบิ่งหวายให้แม่ตู้เพราะว่าสั่งหวายหลักสิบสอง
อ๋อคือว่าสร้างอยู่เรือนสาวสานี่ก็คือว่าเซลๆ
เพิ่นเทแล้วแล้วเพิ่นเมือ
โอ้ มื้อนั้นน่ะบ่มีคนบ่
โดยบ่มีคนเพราะว่าเอื้อสาก็ออกมาพร้อมเพราะว่าหลังจากสั่งเมื่อแล้วก็โทรหาอาสาสาก็ออกมาพร้อม
โอ
ประมาณสามโมง้ยังแหละสามโมงปลายสามโมงยัง
เรือนสามสี่หลังก็ยังมีโจรมาขึ้นเนาะ ป๊า
เครื่องผู้ใหญ่ใจดีเอิ้นเพิ่นฝากมานำบ่เตียงแต่ลุงเฮิมมาเป็นสะพานบุญให้ตากก็บ่แห้งดอกออกไปก็ประมาณชั่วโมงครึ่ง
แม่นหยังอะน่ะ
เก็บไปจนหมด <laughs> เสื้อมีเสื้อมีส่งตัวหนึ่งส่งสีดำ
เสื้อ ตากไว้รั้วนี่
ตากในหินแหละเอาไป
เก็บเอาไปเบิดเลย อ้าว
เครื่องหาโต้และเครื่องผู้ใหญ่
ก็ยังเอา เครื่องเด็กน้อยหรือเครื่องเจ้า
เครื่องผู้ใหญ่และเพิ่นฝากมานำบ่เตียงแหละให้ลุงเฮิมมาเป็นสะพานบุญให้ก็มีเครื่องไม้และเสื้อไม้เพิ่นมา
อ๋อ เขาเก็บไปเลย ป๊า
ก็บ่แห้งดอกซักแล้วก็ออกไป
เอา บ่ทันได้แห้งซ้ำเขาเอาไปก่อน
เขามาบ่ไปออกไปประมาณชั่วโมงปลายนะ
ป๊า
เขามาก็หมดเลยทางนี้ แต่ก็คิดว่าโอ๊ยบ่เสียใจก็นั่นเพิ่นแล้วค่ำมาแล้วน้องโชคเพิ่น
บ่ มาแล้วเขางัดเบิด เขาบ่ได้งัดบ่กุญแจกระจก
บ่เขาเข้าทางพุ่นเขาปีนเข้าทางพุ่นแล้วเขาออกทางกองเยียบตัวนั่นน่ะ
โอ้ ออกทางเก่าอีก
บ่ออกทางกองเยียบ
ไผเพิ่นเยี่ยมเพราะว่ามีไลเนาะ
โดยเพราะว่าเพิ่นปีนเข้าทางพุ่น
ป๊า สร้างเป็นแท้
มาหลังจากหั้นแหละค่ำมาแล้วน้องโชคให้ ให้ให้คือแบบให้พิษกับน้องมันตีกันคือว่าเพิ่นตีกับน้องให้แล้วพากันให้แข่งกันบัดนี้ฮะ
อ้าว
พวกหมูเพิ่น
กระปุกหมูเขาเอา
เขาเอาไปเจาะเอาอยู่ในห้องน้ำเอามีดเจาะเอาในบนปากงามตัวใหญ่เด้พี่
เอา เงินเพิ่นหยอดไว้หั้น
ของไอ้ เงินเขาผูกแขนตอนขึ้นเฮือนนั่นแหละ
อ๋อ เพิ่นก็เลยป้อนไว้กระปุก
ก่อนในกระปุก
เขาเลยเอาไปเบิดเลย
โดยกะเพิ่นว่าว่าคันเงินเรือมาแต่โรงงานโรงเรียนมันเรือน่ะกะสิ
ยกไปทั้งหั้งเลยบ่ อ้า
ของไอ้หน่อยไปหมดกระปุกของไอ้หน่อยเห็นหน่อยกลัวสำหัวไอ้หน่อยนี่น้อยๆดอกของไอ้หน่อยอะแต่ว่าของไอ้สูงโตใหญ่
โต ก็เอา เอา
เอาไปมาโตตัวนะฮะ
ของอันนี้ก็เอา ของเอน้อยก็เอา
ของไอ้หน่อยไปมาโตของไอ้ส่งหาเจาะเอา
อืมเพราะเพราะเพราะว่ามันใหญ่เขาบ่กล้าเอาไปเนาะ
เอามีเจาะทางปากมัน เออไปไปมันกระปุกเนี่ยมันโตใหญ่โตสามสิบห้าพันกระปุกฮะของไอ้หน่อยเป็นโตสิบห้าพันตัวน้อยมันเปลืองเลย
แม่นอันนั้นน่ะ อ๋อ ซ้ำบ่หัวนี่ของน้องโชค
โอ้ยใหญ่กว่าหัวน้อยนึง
อ้าว แย่งหยังกันเด้บัดนี้
ไปเอาจอกมากินดีไป
เออไปเอาจอกมากินไป
ไปไปลูกมาจอกไปไปไปนั่นละไปเอาจอกหูจอกตั้งคุยหูจอกแก้ว
ไปไปเอาจอก จอกอยู่ไส เด็กน้อยญาดกันกินน้ำเนาะ
มาเอาจอกลูก
ป่ะ สตุกพาไปเบิ่งบ่อนโจรเพิ่นปีนขึ้นน่ะป่ะ อยากไปเบิ่งเด้
มื้อ มื้อนั้นน้องพอมีเขามาถามอยู่เห็นไอ้โศกอยู่เฮือนไผแต่บ่ฮู้จักว่าเพิ่นให้เรื่องกระปุกเสียเพิ่นบ่ได้บอกไดขับมาแล้วเพิ่นจังโวยวายเพิ่นให้ว่าไปเอากระปุกไปเชิงสตีกับน้องว่าน้องก็ไปของเพิ่น
โอ้ อ๋อ บัดนี้เงินมันยังจะเก็บ
บอกเงินกระปุกเอง
ป๊าดติโต สร้างเป็นแท้นี่
เขาไปอยู่ในเฮือนไผเห็นอยู่แล้วน้องพอมีตอนน้องพอมีมาน้องพอมีก็ว่าเฮ็ดหยังส่งเพิ่นว่าเก็บเข้ากาคนตัวน่ะบ่จักว่าเพิ่นให้
อืม อืม ป่ะน้องพามีไปเบิ่งบ่อนโจรขึ้น
ไปไป
ป่ะ
นั่นนั่น
ชวนน้องพามีย่างไปเบิ่งนำกัน อ่า
กินกินเลย
เพิ่นไปจงป้องไว้บัดนี้เนาะน้องพามี
มามามีมี
อ๋อปองนี่บ่
เออ พู้นไปไปเบิ่งทางใดเพิ่นซี้ไปทางพู้นแหละให้น้องพามีไปเบิ่ง คันเด็กน้อยหรือผู้ใหญ่ขึ้นก็ ใช่
นี่บ่
โอ้ อ้าย โจงป้องไว้ซ้ำ โจง จงให้โจรขึ้นบัดนี้
มันมันก็สิว่าขึ้นได้มันมีไม้นี่เด้นี่เด้ไม้นั่นเด้นี่เด้ไม้นั่นเด้
ไม้อันใด
ไม้ตั้งอันนั่นเด้
โอ้แต่กี้มีตังง้อยอยู่นี่
โดยตั้งเพิ่นเอามาทาสีให้แหละก็เลยยังบ่ได้ไปเฮือนอาสาก็เลยไปอยู่นี่
โอ้
เพิ่นหลังจากหันสร้างเฮ็ดก็เลยย่อไปเฮือนอาสา
โดยโดย ยังเด้คนน้อย อ้า น้องพามีคันเจ้า เจ้าสิขึ้นได้บ่นี่
เออไปไปอาบไป
เนาะ
บ่แล้วมันมีไม้ตั้งแล้วจะขึ้นได้นะยิงกับอันนี้อยู่เด้
โอ้ ยืนนี่เขาก็บืนขึ้นเลยเนาะ
โดย
ยืนขึ้นเลยแล้วเพิ่น
เป็นตาย้านเนาะ
เพิ่นจับบินทางในค่ะ
ต้องหาไม้หาหยังมาตอกเลยน้องพามีเนาะ
ที่แรกเพิ่นจับเบื้องนี้แล้วมันเป็นบินคู่ลงนะอยู่ทางพื้นนี่ก็เพิ่นเอาแสลงงัดเด้เพราะว่าแสลงปลาอยู่นี่ก็เอาไป
อ๋อ เบิ่งแหน่ โอ้โห
ใส่เอื้อย
นี่
ใส่เพิ่นงัดใส่น่ะ
ที่แรกเพิ่นงัดอยู่นี่นี่บอกมานี่งัดคราวนี้เอาแสลงเลย
โอ้จนปูน
โอ้ จนบินน่ะ
เพิ่นเอาแสลงงัดอยู่นี่ค่ะ
โอ้
หักแสลงเลย
ถือเหล็กมาคักแน่บ่นี่
บ่เล็กแสลงปลาอยู่นี่เล็กแสลงยืมมา
โอ้ นี่ล่ะจนแตกพี่น้องน่ะ
สิมางัดเป็น
อ้าเด้อ
กระตอบว่าสิมางัดกระตอบเอ็มอยู่นี้
เออ
เล็กแสลงเขายืมเขามาซ้ำอยู่ในพู
เขาเลยเอามางัดเฮือนซ้ำเอาเลย
เออมาปรุงไว้ในคุ
คนก็จังไรปานนั้นบ่
บ่บ่ว่ามันมากะเขาหัวน้องโซ่เขามงเขาเงินแน่นะคันคนบ่ฮู้จักกะ
อ๋อ เออๆๆ
คือสิบ่ฮู้แบบว่าแบบตั้งใจเข้าไปเอาแบบคือฮู้แหละ
ว่ะ
เพราะว่าน้องโซก็เงินเพิ่นเขาผูกคอผูกแขนก็ระดับ สามแสน ปลาย
ก็เลยใส่กระปุกเบิดเลย
เงิน พอดีเสียโดยใส่กระปุกมาเลยเพิ่นว่าเอาเมียนเข้าโรงเรียน
บัดเงินของเจ้าน่ะบ่ได้เสียบ่
บ่เฮาบ่ได้ปะ
เสียแต่ของน้องโชค
มีแต่ของน้องโซกับน้องอันไอ้น้อย
อ๋อพู้
เพิ่นโฮมเงินโฮมเพิ่นน่ะ
เลยเอาไปเบิดเลย
โดยเอาไว้หมด
ป๊า โจรนี่ก็ดาย
คันบ่มีแบบเหตุการณ์แบบเพิ่นก็บ่ฮู้จักดอกคันว่าคนแบบบ่รู้จักแบบว่าเคยเห็นเคยแบบเห็น
บัดนี้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนเนาะ
โดย
อย่าปะเงินไว้เรือนเด้อบัดนี้ ถ้ามีเท่าใดก็ถือไปนำโลด ป๊าโต
ของน้องๆเพิ่นโฮมหั้นแหละอันนี้ก็ได้คิดว่าเข้าโรงเรียนโรงเรียนหน้าว่าปีสิมาพอได้ซื้อเครื่องเรียนน้องโซว่าเก็บเมียน
โดย โดยเก็บไว้เนาะ
โดยเพิ่นว่าคันเหลือซื้ออยู่ซื้อกินบ่ต้องว่าโรงเรียนก็เทื่อ สองพัน ก็สิปล่อยเมียนนำเพิ่นว่านะ
อื ม โดย ป๊า บ่คิดเนาะว่าสิมีโจร มีบ้านสี่หลังมีโจร
มันอาจก็สิมีหั้นแหละ
ป๊า
มันตะกี้แฮแบบอันนั้นอันนี้เบิ่งก็มันจักสิเว้าได้เดะเว้าไปกันส่ำว่าอันนั้นกันซื่อนะ
คือสร้างว่า อืม อาจสิเป็นคนรู้จักบ่
คันเฮา
หรือว่าแนวใด
มันก็สิเขาก็สิเขาก็สิว่ารู้จักแหละก็เขาจั่งนั้นเพราะว่าคันบ่คนรู้จักมันบ่
เราก็บ่เห็นกับตาเนาะ
เฮามีแต่ว่าบ่ว่าไผมีแต่ว่าเฮาบ่เห็นกับตาสิเว้า
อืมเพราะว่าเรารักษาเราก็
ก็บ่ได้ โดย
เราก็ประมาทก็แม่นเนาะเพราะว่าอันนี้ต้องหาแนวมาอัดบ่
โดย ได้เอาไม้ได้ซื้อไม้มาเลย
อ๋อ ซื้อมาแล้ว
โดย
โดย สิให้ไผเดะอัดให้เนาะ
ว่าไอ้สมบัติวางให้ว่าสิหาตอกให้
อ๋อ ให้สมบัติบ่
หาเราหาไอ้สมบัตินำผัว
อันนี้เจ้าขุดขุมไว้เฮ็ดหยังอ้ายสาวตุ๊ก
สิเฮ็ดเรือนไผ
อืม ห้องน้ำทันได้เฮ็ดบ่อันนี้
ห้องน้ำหั้นแล้วแล้วหมดแล้ว
แล้วล่ะบ่อืม
โดยเพราะว่ามีแต่เฮาสิเฮ็ดเกาะเรือนไผออกมา
อืม อันนี้บ่อนเรือนไผเพิ่น
โดยมันดังไผแล้วก็เมียนถ้วยเมียนบ่วงตัวมันเปื้อนเมียนล้างเมียนอันนี้อีก
อ๋อ
เฮาล้างสะอาดแล้วเฮาเก็บเข้าไปทางใน
สิเฮ็ดเองบ่แม่นหยังอันนี้
เฮ็ดเองนะ
โธ่ เบิ่งย่างมาเบิ่งดู คือสิเก่งแท้เจ้านี่สาวตุ๊ก
ขุดคุ้มแล้ว
เออ ขุด ๆ แล้วก็เฮ็ดเอง
โดย
แล้วก็เอาอัน
อ่าก็พอเฮ็ดได้อยู่เฮาก็เคยเคยเคยเฮ็ดอยู่
อ๋อ เคยเฮ็ดเนาะเจ้าเนาะ
เพราะว่ามีแต่เฮาตั้งไม้ตั้งหลักขึ้นแล้วก็เอาไม้สี่แปดใส่แล้วก็ตอกเพราะเฮาก็เคยเฮ็ดอยู่เหมือนกันก็บ่
อื ม อันกระต๊อบนั่นก็เจ้าเฮ็ดเองน่ะวะ
ก็ตอกแล้วก็ตะกี้รุ่นรุ่นเก่าก็เฮ็ดเองแต่ว่าแอมอิหยังก็เฮ็ดเอง
อ้อ
เอามาแอมใส่เองก็สิเอาไม้อยู่หั่นแหละค่ะ
เจ้าคือเฮ็ดห้องยาวแท้
เฮาก็สิเอารถเข้าเมียนนำ
อ๋อ แบบเราเอารถจักรรถหยังโยกเข้าไปไว้นำเนาะ
โดย โดยก็เฮ็ดบ่อนใส่กระจกกระแจข้างใน
อ๋อ
มันจั่งพอได้ยินแหน่มันดังแหน่แนวสิเอ็นม้างต้นหน้าเด้ออกให้มันแปลนมันหยัง
โดยโดย โดย โอ้เสาเจ้าเอามาแต่ไสอันนี้น่ะ
อันนี้ เสาก็เป็นบ่อนเก่าเพิ่นอีต้นก็เลยว่าที่แรกก็ว่าสิขออันซื้อนำเพิ่น
อ๋อ เพิ่นก็เลยให้ซื่อซื่อ
เพิ่นก็เลยว่าเคยเห็นเคยอยู่ตะกี้นำมันน่ะเคยนั่น
อ๋อ เจ้าก็หยับเข้ามาห่มแหน่เด้อ มันสิแดด
ก็เลยเพิ่นก็เลยว่าเอามึงให้ลูกว่ากูเคยอยู่นำบ่อนเก่าหั้นแหละ
ๆ อ๋อ
เพราะว่าเฮาก็บ่มาหุงเฮาปลูกแม่นะสองสามต้นอยู่หั่นน่ะมักดกๆแล้วเฮาก็บ่ได้ตัดบ่ได้หยังก็แม่นให้เพิ่นกินต่อหั้นนะ
อืมเอาไว้เพิ่นอยากให้เพิ่นกินเนาะ
โดยมะม่วงกำลังเป็นดอก
โอ
ก็เลยให้เพิ่นกินต่อก็เลย
้ โดยบัดเราอยากเราก็ไปเอาเนาะ
โดยเพิ่นเฮาอยากไปยามไปหยังเพิ่นก็เอามาตำ
โดย แม่นความเจ้า
เฮาสิตัดถิ้มเลยเฮาก็บ่แม่นเฮ็ดสิเฮ็ดแนวนั้นเฮานี้บ่แม่นสิไปอันนั้นเฮาก็ปะเพิ่นผู้อยู่กิน
อืม เจ้าบ่ได้ปลูกต้นหมากพริกหมากหยังบ่
หั้นเด้มักพริกก็หั้นเด้
ไส อ๋อ
เป็นหมากแล้วเด้
เพิ่นให้เพิ่นปลูก กกดอกแคบ่นะ
บ่กกอีสัง
กงค่ะ ข้อยว่ากกดอกแคบ่ได้มีหมากหุ่งบ่เจ้า
จักกกอีสัง
ข้อยว่ากกดอกแคเดะ
บ่แม่น
มันยังปลูกหัวสิงไคบ่ขะยะอยู่
กกหัวสิงไค
อ้า เจ้าคือบ่ปลูกเฮ็ดเป็นแถว เป็นกกเป็นกกรอบรั้วนี่
บ่เพราะว่าเฮาสิเฮ็ดนั่นไปยามมันบ่มีบ่อนย่างบ่หยังก็เลยมันว่างหั้น
อืม บ่ได้เฮ็ดจำแคมรั้วพู้นน่ะ เฮ็ดแถวไปเลย อันนี้มันเฮ็ดสามแถว
ยังยังสิเอามาใส่พอได้น่ะอยู่เพราะว่ามันก็ยังยากนำน้ำแนวน้ำเฮาสูบนะ
อืม ถือว่าแล้วเรียบร้อยเนาะ ทั้งเรือนทั้งชาน
โดย
อยากเข้าเบิ่งในเรือนก็เข้าบ่ได้ คันน้องโชคมาว่าสิได้เข้าเนาะ
น้อง น้องโซกกระแจไป
อา น้องโชคเอากระเจไปนำ
ว่าเพิ่นอัดเฮือนมื้อเช้านี่เด้ไปส่งเพิ่นไปโรงเรียนเพิ่นอัดเฮือน
อ๋อตะ สุดใจเดะเนาะ ได้เรือนสีเรือนก็งาม
ก็
บ่ได้หามาหาเพิ่น
ดีใจโดย
มามื้อขึ้นเรือนก็บ่ได้มา ข้อยก็คาเวียกทางนั้น
บ่จักก็บ่มันหลายไปเราก็เวียกหลายก็บ่ว่ากันเนาะ
เนาะ โดย โดยก็เห็นแต่ทางอั่น
บ่มามื้อนี้ก็มามื้อหน้าก็เห็นกันคือเก่าก็บ่เป็นหยังก็ดีใจ
ก็เห็นแต่ทางน้องพามีเพิ่นเนาะ พากันแซวแซวอยู่พ้อว่า
เด้อ ก็ว่าอยู่ก็อื้อว่าคือเวลาขาดขาอีกแล้วเนาะว่าเด้อบ่เห็นว่าบุญ
เห็นแต่น้องพามันแอวกับสาวหล้าว้า
บ่เว้าเลยว้า วก็เว้าขับคืนขนาดว่า
ว่า เบิ่งคลิปคือมาคักแท้เดะน้องพามีนี่ว่าแอวอ่อนแท้ว่ะ
อืม ไปมาก็เว้าขับคืนขนาดว่าเพิ่นซอยเต็มที่ได้มาก็แต่สามเออสองโมงครึ่งสามโมงยัง
อืม โดยเนาะทางน้องพามี
มานึ่งข้าวนึ่งน้ำซอย เฮ็ดอยู่ให้กินมาแต่มื้อโอ้ยตีเพิ่นอยู่มาก็เฮ็ดเวียกซอยล้างถ้วยล้างบวงอีกจนละเอียดจังได้เมื่อ
โดย โดย มื้อนั้นข้อยก็มีงานแต่งมื้อน่ะ
เพิ่น ซอยๆแบบ ยอมรับเพิ่นว่าโอ้แต่เราก็บ่ลืมบุญคุณเพิ่นซอยก็ยอมรับว่าเพิ่นมีน้ำใจซอยเราโดยความว่าเต็มใจซอย
โดยเนาะ โดยน้องพามีเลาเป็นคนมีน้ำใจ
โดยแล้วก็บ่ได้ว่าคิดหยังคิดว่าเอาความซอยด้วยความเต็มใจเพิ่นเพิ่น
โดย โดยบ่เป็นหยังเนาะเราบ่มีแนวตอบแทนก็ไว้โอกาสหน้ามีเวียกมีงานทางเรือนเพิ่นเราจะเมือช่วยเพิ่นก็ได้สาวตุ๊กเอ้ยเนาะ
ก็เห็นเพิ่นเฮ็ดก็ยุกก็ยุยนำโดย โดย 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 โดยก็ว่าแนวนั้นก็มีหยังเพิ่นให้ไปล้างถ้วยก็ยินดีไป
โดย จักหน่อยก็งานแต่งน้องพามีหรือว่าน้องราตรีก็อาจสิมีงานแต่งก็ไปช่วยเพิ
โดย เออ โดย ไป่
นเด้อ
ให้น้อง
ยิ้มเปื่อยๆได้เว้าถึงเพิ่นนี่พี่น้อง
เออ
เพ้อ
ก็บ่คินจักดีนะเขาเพียงแต่ว่าน้องพามีมาฮอด
โดยเนาะ ย้านแต่
โดย
คันเพิ่นมาฮอดก็มาเนาะ
โดย
เพิ่นบ่ฮอดก็บ่มาเดะ
โดยก็บ่กล้าไปก็บอกเนาะ
เด้อแม่น อ้า ระวังตกเด้อเด็กน้อยหั้นเด้อ
ระวังระวัง
โอ้ อยากเข้าเยี่ยมเบิ่งทางในเรือนเพิ่นก็บ่ได้เข้า
ระวัง
สีขาวสะอาดงามตาได้เรือนสาวตุ๊ก ยังเด้อสาวตุ๊กนี่ นี่บ่อนนี่เจ้าบ่เฮ็ดอีกนี่
เออก็ยังว่าตอนนี้แหละยังเข้าเลยยังฮู้
นี่ นี่ตัวนี้นี่สำคัญเลยนี่เพราะว่าห้องนอนเจ้านี่
กับเบาตะกับอันนั้นเพิ่นบอกว่าให้อันหาไม้อันนี้ก็ไม้นี่นะแผงโซลาร์เซลล์ตัวมันน่ะนะฮะ
โดยนี่ โดยนี่บ่อนนี่ก็สำคัญนี่เจ้าต้องอัดเด้นี่
ดอก
นี่มีปล่องคือกันนี่ โจรขึ้นได้เด้นี่ ยามเราบ่อยู่นี่ แม่นบ่น้องพามี น้องพามีเฮ็ดหยังเด้ โอ้ น้องพามีเพิ่นก็ได้
เป็นยั่วน้องน้ำเพิ่นเบิ่ง TikTok
อื
คนขี้ไห้อะนะฮะ
ม ระวังล้มเด้อผู้ทางน้องๆกับทางน้องโชคก็บ่ทันมาพี่น้องเอ้ยเนาะ อ้อก็ดีใจนำเด้อเฮือนซานแล้วเด้เนาะ
โดย
ก็ให้อยู่เย็นเป็นสุขความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่มีเด้อได้ขึ้นเฮือนซานใหม่เนาะมาอวยพรย้อนหลังข้อยก็ได้
โดยก็บ่เป็นหยัง
บ่ได้มามื้อนั้นเนาะ
ก็สบุญคือกันหั้นแหละก็อยู่ดีมีแรงคือกันก็ขอให้สุขภาพเข้มแข็งเดินทางก็โดยความปลอดภัยไปทางไหนมาทางใดก็ให้สะดวกสบายเบิดแล้วแล้วก็น้องพอมีเนาะอ่าเฮ็ดอะไรก็โอ้ยยังบ่ได้
มามื้อนี้ก็ โดย โดย หวังลืมบ่ได้บ่
บางเทื่อบ่บางเทื่อก็บ่ได้บ่ก็ลืมเพิ่นบางเทื่อเฮาคิดหลายเรื่องแล้วก็เลยแต่ที่จริงก็ในใจก็มีอยู่เพิ่นหั้นเด้ออยู่ในใจเสมอก็
อยู่ในใจเสมอเนาะโดย
บ่ได้เคยว่าแม่นเห็นในไสก็เพิ่นบ่เบิ่งกันเอิ้นใส่เพิ่นแล้วขี่รถก็
ลุกมาทางนี้เด้อน้องพามีพี่มายืนเฮียงสาวตุ๊กเพิ่นนี่เด้อ
เนี่ย เพิ่นบ่เบิ่งก็เอิ้นใส่เพิ่นกลางทางก็
โดย แม่นบ่
โดยโอ้ยเพิ่นก็แบบเฮาสิไปได้ใส่เพิ่นบ่ได้คุยใส่เพิ่นบ่ได้เนาะ
โดย โดยทางสาวตุ๊กก็อวยพรให้ทางน้องพามีมีน้ำใจงดงาม
เพิ่นมีน้ำใจช่วยเฮาเนาะอืมก็ ขอให้พระมีก็คือกันให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งเฮ็ดงานหยังทำงานหยังก็ให้ได้สมความสำเร็จของความมุ่งมั่นปรารถนาของน้องพะมีเด้อเลยก็ขออวยพรทางบ่เตียงเนาะก็
โดย โดย
ขอเป็นกำลังใจให้ว่าขอเรื่องที่เกิดขึ้นก็ขอให้พ้นในภายมันแบบ
โดย
จบลงแบบ
โดยดีเนาะ
โดยดีก็สมกับว่าเพิ่นเป็นคนสะพานบุญเนาะเพิ่นก็
โดย โดย
ให้บุญค้ำบุญชูเพิ่นนั่นแหละ
โดย
ให้พ้นให้ผ่านก็แสดงความเสียใจเนาะ
อีกบ่โดน โดย
กับผู้ที่สูญเสียนะก็เสียใจหลายๆเนาะก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ขอโทษขออภัยแทนนำเตียงคือกัน
โดย โดย โดย
ก็บ่อยากให้เกิดขึ้นแต่ว่ามันก็เป็นไปบ่ได้คือว่าโดย
มันก็เกิดขึ้นแล้วทุกคนบ่ให้เกิดเนาะ
โดยโดยก็
อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้กับทุกคนเนาะน้องพามี
โดย
โดย
โดยเราก็มีแต่เอากำลังใจให้เพิ่นสู้ๆเนาะทางเบาเตียง
กำลังใจโดยเป็นกำลังใจให้ให้เพิ่นสู้ๆโดย
โดย สบายดีน้องพามี โดยคือบ่ปากบ่เว้าหยังเลยเนาะสุดท้าย
โดย
แล้วแต่น้อง
ก็ได้
สุดท้ายนี้เนาะน้องพามีก็ขออ่า อ่า อัน อันส่งกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะให้ทางเบาเตียงเด้อก็ขอให้เพิ่น
โดย
อ่า ปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะอันที่ว่าอันเพิ่นมีเรื่องร้ายๆแบบนี้ก็ขอให้มันผ่านไปพี่น้องเอ้ยเนาะก็ขอบ่ให้มันเกิดขึ้นอีก
โดย
ขอให้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายเนาะแล้วก็ขอให้เพิ่นสู้ๆต่อไปเด้ออ้ายเอ้ยเนาะน้องพามีก็เป็นกำลังใจให้เนาะเอ้ยตุ๊กเนาะก็
โดย
โดย
ขอให้กลับมาเป็นสะพานบุญคือเก่ากับแม่ๆ
โดย
เอฟ ซี แล้วก็น้องๆก็เป็นเป็นห่วงเป็นใยนับถือเนาะแม่บุญเนาะเป็นกำลังใจให้สู้ๆเด้อ
โดย โดย
เนาะ
คนดีของสังคมเนาะเบาเตียงเนาะ
โดย
โดย
โดย สบายดีอ้าว
เอ้าสบายดี
โดย อืมสุดท้ายนี่ก็สะบุญก็บ่มีหยังหลายพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ขอขอบบุญขอบคุณไปทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนที่ติดตามสะบุญตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาเนาะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สะบุญลาไปแล้วสบายดี